อ่าตอนนี้เราผสมดินกันเสร็จแล้วก็นี่ก็เป็นดิน หน้าดินใหม่นะหน้าดินที่แบบ อ่าเขาเรียกอะไรซื้อเป็นรถมาเนาะ รถรถมารถหกล้อหน้าเราใช้หน้าดินใหม่เพราะว่า มันจะ คือถ้าถ้าดินเก่าที่เราใช้ผสมส่วนมากแล้วเชื้อรามันก็จะเยอะเนาะเออกับดินที่ไปขุด มาตามแบบรากไผ่อย่างนี้ถ้าไม่มีการตากแดดเชื้อรามันจะเยอะแต่แต่หน้าดินอันนี้คือเราให้รถเข้ามาเทกองไว้แล้วมันก็จะมีการผ่านการตากแดดอะไรมาแล้วนะเออความความแห้งความสะอาดของหน้าดินก็จะมีในระดับหนึ่ง เอาแบบวิธีง่ายๆอ่ะคือเราไม่ได้ผสมอะไรลงไปเลยไม่ได้ผสมแบบยาฆ่าเชื้อราอะไรอย่างงี้ไม่มีเราก็ใช้หน้าดินกับแกลบดำนี่ที่ตอนผสมก็จะให้มีความแห้งในระดับที่ เนี่ยเป็นผงเห็นไหมมันแห้งนะมันถึงเป็นก้อนอย่างเงี้ยเป็นก้อนต้องเอามือ เอามือบีบๆมันถึงจะไอ้นี่เห็นไหม ถ้าเกิดเอ่อดินที่ไม่แห้งมันจะไม่เป็นก้อนอย่างเงี้ยเห็นไหมมันขาวเลยเนี่ยอ่ะ ให้ดูพื้นฐานเราก็ทำได้แค่นี้แหละมันเราควบคุมอะไรมากไม่ได้สำหรับการชำอ้อยต้องบอกต้องออกตัวไว้ก่อนวันนี้เราจะชำสี่สิบเก้าท่อนเนาะ ไม่รู้ว่าจะติดถึงครึ่งหนึ่งไหมเออ อันเนี้ยถ้าขายก็คือท่อนละร้อยนะก็ได้สี่พันเก้าวันเนี้ยแต่วันเนี้ยเราจะขยายไงเราก็ไม่ขาย งั้นก็มาดูกันว่าไอ้เงินสี่พันเก้าเนี่ย ชำแล้วมันถึงจะได้ถึงยี่สิบต้นไหมมาเอามาชำกันเลย ก็สูตรการชำของที่สวนก็ กอกดินนั่นแหละ แค่นั้นเราชำแนวตั้งเหมือนที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมนั่นนั่นแถวๆนั้นนั่นคือไม่ติดนะนะ คือชำไปอันนั้นยี่เกือบยี่สิบต้นเนี่ยอ้อยสีสำโรงเนี่ยเกือบยี่สิบท่อนที่แบบเหลือจากส่งให้ลูกค้านะเรามาชำปุ๊บเราทิ้งไว้แบบ อันนั้นนานเนาะทิ้งไว้เป็นอาทิตย์นะถึงได้มาชำอ่ะ เนื้อเยื่ออะไรน้ำในอาหารในท่อนน่าจะหมดด้วยติดหนึ่งต้นเดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนู่นถัดไปก็เป็นเบลลี่พุดด้านะเราก็ชำแนวตั้งเรียงกันไว้แถวนี้แต่พยายามตั้งบนดินต้องบอกงี้น่ะเห็นไหมเป็นพื้นดินนะตรงเนี้ย เออเป็นพื้นดินตั้งบนดินแล้วก็รดน้ำทุกเช้านี่เพิ่งรดน้ำเสร็จไป ก็รดน้ำให้ชุ่มทุกเช้าไหนเอามาเสร็จเอ้ยเสร็จแล้วเอามาดูโอ้ย นี่ นี่ อันนี้คือชำท่อนท่อนสดแต่จริงๆแล้วอ่ะส่วนใหญ่แล้วสวนอ่ะจะจะ แช่น้ำเนาะ แช่น้ำ แป๊บหนึ่งแล้วก็เอาไปอบใส่ถุงไว้ อบใส่ถุงหูหิ้วมัดไว้แล้วก็ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์อ่ะค่อยเอามาชำมันจะเริ่มแตกหน่อตรงนี้นะเริ่มแตกหน่อตรงนี้ถ้าพูดถึงพูดถึงอ้อยที่อบนะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมารีวิวอ่าอ้อยที่เราอบ อบใส่ถุงที่บอกแล้วแล้วค่อยมาชำกันเนี่ยวันนี้คือพาชำท่อนท่อนที่ตัดเขาเรียกใช้ท่อนสดแบบไม่ได้อบอ่ะอ่ะ ไม่ให้ให้เป็นทีละสเต็ปไปเนาะ เออวันนี้ขอชำเลยเพราะว่ามันสะดวกแบบนี้มันมันมันไม่สะดวกอบงานเราเยอะเดี๋ยวเราจะไปตัดอ้อยชุดเพื่อส่งให้ลูกค้าอีก นี่แหละก็จะประมาณนี้บรรยากาศประมาณนี้ที่เราชำ ก็ไม่มีอะไรแบบ
พิเศษ
เออไม่มีอะไรพิเศษไปมากกว่านี้ก็เดี๋ยวก็รดน้ำวางบนดินรดน้ำธรรมดาแต่ย้ำว่าต้องวางบนดินเพื่อให้ความชื้นอ่ะกระตุ้นความดินเออเขาเรียกอะไรดินมันจะมีการคายน้ำขึ้นมา
ชำทั่วไป
ในเวลากลางวันที่โดนแดดโดนอะไรก็ช่างแดดน้อยแดดมากก็ช่างแต่ว่าน้ำกับไอแดดกับลมอ่ะเขาจะช่วยให้ดินคายน้ำจะให้ความชื้นอ่ะมากระตุ้นการงอกส่วนตัวนะที่ทดทดสอบมาแล้วถ้าวางบนตะกร้าวางบน พื้นปูนเนาะพื้นปูนนี่แทบจะตายได้เลยนะกลางวันนี้ร้อนอ่าเหมือนเหมือนเหมือนต้มอ่ะเหมือนต้มท่อนอ้อยอย่างเงี้ย วางในตะกร้าความชื้นน้อยเพราะว่าตะกร้ามันจะคั่นระหว่างดินกับถุงชำ ส่วนเราวางบนดินแล้วก็รดน้ำทุกเช้าให้ชุ่มแบบชุ่มแบบให้ล้นให้เอ่อไปเลยนะไม่ใช่ว่าบัวหนึ่งอุ้ยล้นแล้วเอ่อแล้วอย่างนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือลากสายยางใส่แบบชุ่มถ้าเป็นบัวก็คือสามบัวสี่บัวห้าบัวก็ช่างให้มันแบบชื้นแบบดินเละไปเลยอ่ะเพราะอ้อยมันจะชอบประมาณเนี้ย คืออธิบายไว้ในคลิปนี้คลิปนี้ไอ้ส่วนส่วนนี้จะอยู่ส่วนท้ายของคลิปมันก็จะ คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยเกือบยี่สิบนาทีถ้าใครดูไม่จบก็จะไม่ได้เห็นเดี๋ยวเราอาจจะตัด คลิปเนี้ย ไปลงอีกทีนึง เพื่อให้เพื่อนๆได้เอ่อได้ได้ รู้ข้อมูลได้รับรู้ข้อมูลที่เราจะพูดถึงนี้ โอเคเดี๋ยวเรา ก็จะนี่แหละประมาณนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนสำหรับการชำอ้อย ตัดชำเอ่ออ้อย อะไรอะ <laughs> มาฮัวอูร่าฮาวายด่างแดงดำ โอเค